Can't do it now. It wasn't supposed to be like this. Another dose of unhappiness.
แล้วได้อะไรจากการวิ่งบ้างคะ
สุขภาพ
นะอย่างแรกเลยเนาะ
สุขภาพ แล้วก็ คือ15 ปีที่ผมไม่เคยหาหมอเลย
โอ้โฮ เรียกได้ว่า
นี่ถือว่าแบบว่า
สุขภาพแข็งแรงจริง
ถือเป็นข้อคิดที่ดีมากเลยนะคะสำหรับแบบ คนที่แบบว่ารักษาสุขภาพคุณลุงนี่ก็แบบว่าดูแลตัวเองตลอดเวลาก็คือวิ่งเวิ้ง
ของเราและทีมงานด้วยแหละ <chuckles> จะต้องวิ่งกันบ้างแล้วนะ
ถูก ใช่
แต่ผมเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่ไม่ทานเหล้า
ครับผม
มาตั้งแต่หนุ่ม
เอาแล้วอย่างที่บอกแหละไม่ทานเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้ว โรคที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรตอนนั้นช่วงนั้น
ๆคือมีช่วงหนึ่งผมทำงานเนี่ยประมาณ15 ปีที่อยู่ในเป็นฝ่ายบุคคลเนี่ยเป็นลุยงานและ
ที่ออฟฟิศ ครับ
เครียดใช่ไหมคะ
ช่วงนั้น เราว่างเว้นจากการออกกำลังกายโดย
สิ้นเชิงเลยใช่ไหมคะเหมือนหมกมุ่นแต่การเล่นเกมเล่น
สิ้นเชิง เช้าลุยเช้าทำงาน
ทำงานอย่างเดียว
เย็นกลับเลย
อืม เลยกลายเป็นว่าแบบร่างกายไม่ได้มีการออกกำลังกายเลยเหมือนเป็นพนักงานออฟฟิศประมาณนั้นปะคะแบบนั่งอยู่กับที่ประมาณนั้น
อาๆๆ
ก็นี่เป็นข้อแบบเตือนใจได้เนาะสำหรับพนักงานออฟฟิศแบบอยากให้แบบไม่จำเป็นต้องพนักงาน
ใช่ๆ
คือต้องมีบ้างอะนะวัน20
ออฟฟิศอะ
นาที10 นาที
สักนิดสักหน่อย
ควร ควรจะทำเขาเรียกว่าให้ทำไงให้เหงื่อโทรมกาย
สักนิดสักหน่อย ขึ้นลงขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าวิ่งวิ่งเดินเดินกันบ้างก็ได้ใช
เดินบ้างก็ได้บันได
ก่อนอาบ่น้ำตอนเย็น
ครับผม
ทำไงให้เหงื่อโทรมกายอ่ะอย่างหนุ่มอย่างฟิตเนสไม่ใช่เหรอเห็นกล้ามขึ้นเลยอะ
อ่าเขาเล่นฟิตเนสบ้าง
ก็พอมีบ้างครับ
นั่นแหละต้องทำให้ดี
ค่ะ อืมก็ต้องออกกำลังกายกันบ้างว่างั้นเถอะไม่งั้นเดี๋ยวแก่นะคุณไม่แข็งแรงอย่างคุณลุงนะ
อา
เออ
นะครับผม
เออ
ถ้าไม่แข็งก็ดาโก้นะครับ Never let you down นะครับเออ
รับรองว่าแข็งแรงแน่นอนค่ะเออ
<chuckles>
No one else can stand. See you in my dreams at night. See you when I close my eyes. I just can't seem to shake.
พูดถึงการวิ่งมาราธอนหรือว่าวิ่ง ยังไงก็แล้วแต่มันต้องมีคนอยากจะเริ่มเล่นบ้างแหละคุณเนาะว่าไหมอืม
ต้องทำไง คือไปซื้อรองเท้ามาแล้วเริ่มวิ่งได้เลยหรือเปล่าวิ่งได้ทุกที่หรือเปล่า
อะไรที่เขาคุยกันนะคือหมายความว่า คนเรา เดินได้
ครับ
อ่า
ก็ต้องวิ่งได้
อืม
นะครับ
อืมแล้วอย่างนี้
และอยู่ที่ใจด้วย
อยู่ที่ใจว่างั้นเถอะจริงๆนะมันวิ่งมันไม่ต้องใช้อะไรเลยอ่ะ
มัน
แค่รองเท้าผ้าใบกางเกงขาสั้นหรือกางเกงขายาวหรืออะไรก็สบายแล้ว
มันใช้แค่รองเท้า
หลายคนจะมีข้ออ้างว่าเฮ้ย สถานที่มันอาจจะไม่เอื้ออำนวย
ไม่อำนวยอะไรเงี้ย
วิ่งอยู่ใน ตัวเมืองรถเยอะ
ใช่ใช่
อืมในทรงในซอยแต่จริง
คุณลุงมี แบบแนะนำยังไงกับ คนที่อยากจะหาที่วิ่งแต่ว่าเอ้ยไม่มีอย่างจะอยู่ลาดพร้าวอย่างเงี้ยรถมันเยอะอะไรเงี้ยเขาว่าอย่างงี้
ๆใช่อยากวิ่งเป็นแบบ
ปกติ ผมหยุดมาอยู่นี่ประมาณได้ประมาณเดือนใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
ผมจะออกวิ่งตี 5
ตี 5
อืม
จากซอย60จากในบ้านเนี่ยนะ
อ่า
วิ่งไปทะลุซอย60แล้วเข้าซอย
ครับ
อ่า
58วกมาที่เนี่ย
ค่ะ
คือวิ่งวนอยู่ในซอย
ในรอบเนี่ยนะประมาณรอบ
จริง
รอบนึงก็ประมาณกิโลครึ่งอ่ะ
ๆมันเป็นการ ตั้งแง่ไปเองนะว่าเราหนูว่าเป็นการขี้เกียจมากกว่า หนูพูดตามตรง
เออ
มันอยู่ที่ใจเราจริงๆว่าเราต้องการออกกำลังกายจริงๆหรือเปล่าจริงๆหน้าบ้านน่ะวิ่งไปวนรอบบ้านมันก็วิ่งได้ถูกปะคุณ
ก็วิ่งไป
เออ จริงๆมันก็ไม่ได้มีแบบว่า <laughs> มันขี้เกียจอะ
คุณลุงวิ่งกี่รอบตอนเช้า
ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณ45 นาที
45 นาทีนี่ได้กี่รอบครับ
ห้านาที
ก็ประมาณสักเฉลี่ยแล้วประมาณสักน่าจะ7-8 รอบ
7-8 รอบก็ เป็น10 โล
ครับ
แต่ว่าเป็นวิ่งแบบหย่อๆไม่ได้แบบสบายๆชิลๆไม่ได้รีบเร่งอะไรเป็นการ
สบายสบายชิวๆไป แล้วช่วงนี้ อากาศมันจะดีครับเพราะว่า
ครับ
อากาศเย็นๆมันไม่ใช่ร้อนใช่ไหมช่วงเช้า
ช่วงตี 5เนาะกำลังดี
แล้วอย่างตอนที่อยู่ชลบุรีนะครับคุณลุงไปวิ่งที่ไหน
วิ่งที่สวนสาธารณะของชลบุรีเลย
อืมแต่จริงๆ
บรรยากาศจะดีกว่าเยอะ
ในกรุงเทพก็มีสวนสาธารณะค่อนข้างจะ
เยอะพอสมควรสวนรถไฟอะไรตรงนี้
เยอะพอสมควร
ถูกต้อง
อืม
ไม่ไกลเท่าไหร่
ใช่
นะครับ
ทุกวันนี้ที่
ส่วนใหญ่ๆก็สวนลุม
ทุกวันนี้เสาร์อาทิตย์จะไปหัวหมาก
มาสนามกีฬาตรงนั้น
ช่วงเช้า
อืมสนามกีฬาหัวหมากใช่ใช่ใช่เนาะ
ที่เขาเพิ่งระ
ก็
เบิดอะไรกัน
ไม่เกี่ยวกันมันคนละจุดกันมันอยู่ตามซอยอันนั้นมันเกี่ยวมันไม่เกี่ยวกัน
อ้าวเหรอ ไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs> ในสนามกีฬาเขาก็วิ่งกันรอบนั้นแหละค
เขาก็ยังวิ่งกันอยู่ไม่โดนระเบิดนะ
ุณ อืมไม่โดนไม่โดนไม่โดน
City with no one else, nowhere else to go.
คุยมาพอสมควรแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา
ค่ะ
มาคุยใน part ของตัวรถบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวต้องให้คุณลุงแนะนำน้องชายให้หน่อย
ใช
ได้ครับได้ครับได้ครับ
่อยากจะพูดคุยกับน้องชายคุณลุงแล้วจะได้พูดคุยถึงรถด้วย
ครับครับ
ค่ะ
นี่ครับมาแล้วครับ
คุณลุงค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่ครับน้องชายผมชื่อสุนทร
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อสุนทรถาวรครับผม เจ้าของรถตัวจริง
คุณลุงสุนทร
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจัดไปก่อนไหม
ลุงสุนทร เชิญนั่งครับผม
เชิญนั่งค่ะ
เดี๋ยวได้สัมภาษณ์กัน
เก็บได้ไหม
ในเรื่องของตัวรถบ้าง ตัวรถคันนี้ได้มานานแค่ไหนยังไงแล้วครับผม
ใช่ค่ะ กี่ปีแล้วเอ่ย
น่าจะถูก ประมาณสัก
30 ปี
30 ปี
ยังไม่
ตอนนั้นเป็นสีนี้เลยหรือเปล่าครับคุณลุงหรือว่ามีการ
เป็นเหลืองเหลืองเหลืองเฉย
เหลือแต่เหลืองอาจจะแจ๊ดกว่านี้หน่อย
แจ๊ดกว่านี้หน่อย
ก็อันนี้ก็มอมอลงนิดนึงก็ตามกาลเวลานะคุณผู้ชม
บอกว่า มีการเอาไปแข่งเอาไปเข้าลุยป่งลุยป่ามาด้วย
อ่า
ใช่เพราะ
ออฟโรดออฟโรด
ยิบเป็น หมู่บ้านปิล็อกกี้อะฮะ
ครับผม
ที่ทองผาภูมิอะ
ไปบ่อยแค่ไหนกับการออกทริป
ก่อนช่วงก่อนผมไปเดือนละ2 ครั้ง
อุ้ย
ไปเดือนละ2 ครั้ง
บ่อยมาก
ถือว่าบ่อยมาก
แล้วก็ไปวันเด็กอะไรพวกเนี้ยจะไปประจำครับวันเด็ก
อ่า
เอาวันเด็กนี้ไปทำ
เอาของเอาของพวกกรุ๊ปพวกทีมเนี่ยจะเอาของไป
อะไรคะ
ครับผม
แจกพวกเด็กๆที่
ทำเพื่อสังคมว่างั้นเถอะก็คือแบบจัดเป็นแบบเป็นกรุ๊ปเป็นทีมของเราที่เพื่อนๆที่รู้จักที่ขับออฟโรดเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็รวมตัว
ใช่
แสดงว่าอย่างนี้มีชมรมมีกลุ่ม
กัน
มีชมรมฮะ
เป็นชมรมอะไรครับ
เป็นซูซูกิซูซูกิ
ชื่อ
ออฟโรดฮะ
เป็น
ซูซูกิ
ออฟโรดของ
เว็บไซต์ก็ซูซูกิโดยตรงเลยฮะแต่ผมเป็นตัวเชื่อมเฉยๆฮะ
อ๋อ อืม
อยู่มานานแค่ไหนแล้วกับชมรมนี้
กับกลุ่มนี้ใช่ค่ะ
อยู่สัก4-5 ปีอะฮะ
5 ปี
ก็คือจะมีกิจกรรมตลอดเลยใช่ไหมคะกับกลุ่มนี้
ตั้งแต่ทำรถเสร็จ ตลอด ช่วยน้ำท่วม
ครับ
สิงห์บุรีน้ำท่วมครั้งที่แล้ว
อืม
อื
กรุงเทพ
มโอ้
ก็
ไป
ได้ไปช่วย
อยาก ให้เล่า part ไปช่วยเหลือคนดีกว่า
ไม่ได้บันทึก
ทำอะไรบ้างทำอะไรมาบ้าง
ส่วนใหญ่
รับคนจากที่น้ำไม่ท่วม
ค่ะ
อ่า
เข้าไปที่น้ำท่วมดอนเมืองนะฮะ
ครับอ๋อดอนเมืองตรง
ค่ะ
ดอนเมืองออฟโรดวิ่งเส้น
นี้เรา
local road ฮะ
ครับผม
เหมือนเราไปช่วยเหลือคนที่อยู่ด้านในใช่ไหมคะ
เพราะ ใช่วิ่งผ่าด้านในครับ
อืมก็คือขับเข้าขับออกเอาของไปส่งอะไรอย่างนี้
แล้ว ก็ออกขายของไปส่งบ้างอะไรพวกเนี้ย
มีกรณีอุบิเหตุไหมเอ่ยแบบว่า
ไม่เรา
รถเสียกลางทางมีไหม
ก็มีบ้างมีพระสวนกับรถ รถทหารฮะ
ค่ะ
ครับ
เขาสูงเขาขึ้นมาเต็มเนี่ย
อ๋อตีเรา
อ๋อ
ตีเราหม้อน้ำพัดลมก็โอเค
ตอนนั้นทำยังไงตอนที่
ครับ แล้วก็ ปิดพัดลมก็ขับเข้าถึงหลักสี่ตอนกันแถวดอนเมืองนะมาสวนกันกับรถ
ครับ
ทหาร
ก็เครื่องดับไปไหมคะตอนนั้นหรือว่าไม่ดับ
ไม่ทำไม่ดับแต่พัดลมที่เอ็กซิเรื่องพัดลมอย่างเดียวพัดลม
อ๋
ก็ซ่อม
ไฟฟ้า
อ
แล้วก็ใช้งานได้ต่อ
ก็ซ่อมก็กลับบ้านใช้ได้งานได้ต่อ
มีเรื่องราวประทับใจอะไรไหมคะกับรถคันนี้
อืม
ในการ
ก็ส่วนมากจะไปอย่างเงี้ยไปออกทริป
ช่วยเหลือเนาะใช่ไหม
ช่วยเหลือใช่ช่วงที่แล้วช่วยเหลือเยอะครับก็ส่วนมากจะไปทำบุญ
ครับ
อืม
เอารถไปเที่ยวตามจุดต่างๆอย่างเงี้ยเอาของไปฝากพวกชายแดนพวกตะเข็บของ
ค่ะ
นั่นนะ
อุ้ยแสดงว่าไปไกลสุดนี่ก็ชายแดน
ไปมาทั่วประเทศหรือยัง
ทั้งหมดจะเที่ยวชายแดนหมดไม่ฮะผมเที่ยวทางไซโยก
ครับ
ติดตะเข็บชายแดนพม่าอย่างเงี้ยแล้วก็ทองผาภูมิ
อ๋อ
ค่ะ
ไปตลอดไป
ก็ถือว่า on tour เนาะหนูว่า
ใช่ไปมาทุก
มีทริปไหนที่แปลกประหลาดที่สุดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีไหม
อืมอืมอืม ประสบพบเจออะไรแปลกๆไหมคะ
ก็มีบางทริปที่เป็น ลูกทีมก็นั่นเองแบบ
ยังไงครับผม
อุบิเหตุอะไรพวกเนี้ย
เกิดอุบัติเหตุกัน
เป็นยังไง
ใช่ใช่มีบ้างแต่ก็ช่วยเหลือกลับกันมาบ้างอะไรพวกเนี้ย
บ้างใช่ไหมคะ อ
บางทีก็ซ่อมแซมกันได้ใช่ไหมซ่อมเป็นช่างกันไปทางนั้นนะส่วนมากจะเป็น
ื ม
อ๋อครับ
ช่าง
อ๋อซ่อมกันเองเลย
ซ่อมเองถ้าอย่างแหนบหักนี่ก็ทำกันเองทุกอย่าง
ง่ายๆคือว่าอะไรคร่าวๆนี่ซ่อมได้เองหมดเลย
ส่วน
ทริปแรกผมไป เพลาหลังขาดอะ
อู้
เพลาหลังสำคัญเลย
อุ้ยเฮาหลังขาดนี่ค่อนข้างจะเรื่องใหญ่นะหนูว่า
ตัดออกเลยไม่ขับขับหน้าอย่างเดียวกลับ
อ๋อก็คือขับเคลื่อนแค่ล้อหน้าอย่างเดียว
แล้วเขาเคลื่อน ล้อหน้าล้อหลังใช้ไม่ได้เพลาขาด
เพลาขาดเลยเหรอครับ
เพลาขาดเลยฮะ
อืม
ตอนนั้นไปโดนอะไรมาจนถึงขาด
ไม่ไม่ เราลง torque ขึ้นเนินอย่างเงี้ย
อาครับ
อืม
ลงโคลนลงไปแล้วขึ้นอย่างเงี้ย พอขึ้นเราเสียจังหวะการขับ เราขึ้นแบบแรงเกินไปไง
อืมๆๆ
แสดงว่าก็เกิดอุบิเหตุได้ตลอดเวลา
ใช่ทุกเวลาที่เราประมาท
อื
หมายความว่าอย่างงี้ก็ต้องมีการฝึกขับมาก่อนหรือเปล่าครับหรือว่าทุกคนขับได้ไหมกับรถแบบนี้
ม
ก็ต้องคงต้องศึกษาไปเรื่อยๆแหละครับ
หนูว่ามันไม่เคยชินมากกว่าเพราะว่ารถค่อนข้างสูงเนาะ อืม
ในส่วนของความประทับใจครับคุณลุงกับรถคันนี้
ใช่ค่ะ
มีอะไรยังไงประทับใจกับตัวเขาบ้างครับ
อืม ผ่านอุปสรรคกันมาตั้ง30 ปี
ผมว่ามันได้เพื่อนๆที่ ร่วมมือกันไปช่วยเหลือกันเนี่ยฮะ
อื
อืม
ม
ไปช่วยเหลือกันแล้วรวบรวมสิ่งของไปบริจาค
อืมๆครับ
ตามจุดต่างๆกันเนี่ยฮะ
เรียกได้ว่าเป็นความประทับใจที่อิ่มบุญได้บุญด้วยนะคุณ
ใช่ฮะ
ใช่
เนาะไปช่วยแบบว่าเหลือคนยากไร้หรือว่าในกรณีว่าแบบว่ารถน้ำท่วมอะไรอย่างงี้เข้าไปช่วยเหลือคุณคิดดู
อา คือตรงนี้รถมันค่อนข้างสูงไงมันไปได้หมดนะ
สูงอะสูงกว่าหนูอีกอะตอนเนี้ย
<chuckles>
<laughs> เลยหัวหนูอีกอะตอนเนี้ย รถสูงมากแล้วก็แบบว่าบุกบาฝ่าฟันได้มีทางไหนแบบว่าวิบากสุดๆแล้วไปไม่ได้ไหมคะ
ไปได้หมดทุกที่ เออ
ใช่ไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่
ทุกที่พ่วงกันไปลากกันไป
ถ้าเราเห็นมีที่
ขอให้ใจไป
ขอ
พ่วง
ก็ไป
ไปครับ รถเสียก็ดึงกันไปไม่มีว่าทิ้ง
อ
อืมื
ม
รถติดไม่ได้รถเสียผูกเชือกผูกกันดึงกันไปจนถึงจุดหมายปลายทางก็ไปแจกของให้เสร็จแล้วก็ลากกันกลับ
ลากกันกลับด้วยนะครับ
ลากกันกลับ
ง่ายๆคือว่าไปเท่าไหน
ต้องกลับเท่านั้น
ก็ต้องกลับเท่านั้น
อา
ไปด้วยกันแบบว่าจนถึงฝั่งฝันนะเอาง่ายๆว่า ไปบริจาคอะไรหรือไปช่วยเหลืออะไรก็ไปจนถึงสถานที่นั้นแน่นอน
In the city with no one else, nowhere else to go. So then I hooked up with a model from Singapore. And